โอเคครับ เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนแหมห่างหายไปนานกันเลยทีเดียวนะมันนะ หลังจากลงคลิปไปนะครับว่าไม่ได้ลงคลิปมานานสุดท้ายไม่ก็ไม่นานเลยครับ เกินไปหลายสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าวันเลยนะ ไม่แน่ใจนะครับนะ แต่วันนี้นะครับมันจะเป็นยังไง และมันมีของใหม่ที่ผมได้มาหลังจากหายไปหลาย ๆ วันไหม ไปดูดูดูเลยกันเลยนะครับครับครับ
I'll be standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, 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 I got no, no, no rival.
เริ่มนะครับจากของชิ้นแรก อันนี้ไม่รู้ว่าเคยอธิบายไปยังนะครับจำไม่ได้เฮ้ยสอง คือมันจะยังไม่รู้ว่าอธิบายไปตรงไหนนะครับนั่นก็คือไอ้ตรงนี้นะครับล้อนี้นะครับก็คือมันจะเป็นมีความสามารถคล้ายๆกับล้อนี้นะซึ่งผมก็เคยอธิบายเกี่ยวกับล้อนี้ไปแล้วนะครับโดยล้อนี้นะครับจะมีความสามารถนะครับในการ boost เหมือนกันนะครับ ครับมันเป็นแบบความสามารถของ boost step เหมือนกันนะครับแต่คือจะเป็นการ boost ความเร็วส่วนอันนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแต่มันจะเป็นการยกรถขึ้นให้เป็นระดับคือมันก็มีการสงสัยนะครับว่ารถคันนี้มันเป็นรถยังไงกันเนี่ยคือไอ้ล้อเนี่ยมันก็คือล้อของรถคันนี้ที่เป็นอีเวนต์นั่นแหละนะแต่ส่วนนิยมใช้ก็เป็นอาวุธส่วนตัวแต่ของรถเนี้ยก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับความสามารถก็แค่หมุนไปมั่วๆแค่นั้นแหละนะ สองนะครับนะไอเทมชนิดใหม่ที่ได้เข้ามาอีกแล้วนะครับนั่นก็คืออาวุธป้องกันตัวอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้มันนะนั่นก็คืออ่าเป็นเหมือนเป็นลูกตุ้มนะครับเป็นลูกตุ้มที่เป็นรูปกระบองเพชรที่มีการแกะสลักเป็นกระบองเพชรอย่างดี โดยความสามารถก็คือ ไอ้ที่ยิ้มน่าจะเป็นนิวนะครับไอ้ที่ที่เป็นยิ้มอยู่คล้ายๆแบบหน้ามีความสุขของเจ้าหมาตัวน้อยหรือไม่ก็เป็นแมวแหละไม่แน่ใจนะครับแต่ที่รู้คือมันยิ้มอยู่นะครับก็คืออันนี้ความสามารถในการฮิวอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับส่วนอันนี้ ไอ้ที่เป็นตาแมวโหดๆเนี่ยมันเป็นความสามารถในการบวก damage ที่สูงนะครับก็คือจะทำให้ damage ในการโจมตีแรงขึ้น นั่นแหละนะครับต่อไปนะครับไอเทมสองไอเทมนะครับเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ก็มาแยกกันนะนั่นก็คือไอ้นี่นะนะ เป็นอ่าอาวุธนะครับแล้วความสามารถของมันนั่นก็คือการปล่อยนะครับเป็นปล่อยอะไรนะเป็นปล่อยคือมันจะปล่อยบางอย่างไปนะครับเพื่อที่ใช้ในการโจมตีโดยเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะต่อไปนะครับนั่นก็คืออันนี้นะนะ นี่เลย ความสามารถของมันนะครับก็จะคือการปล่อยเอ่อมันเป็นการปล่อยมันก็หมุนไปโจมตีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีดีเลยมากนะครับการจะเอ่อใช้ไม่ได้ในระดับหนึ่งเลยส่วนข้อดีในวันนี้นะครับจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมนั้นไม่ได้อธิบายไปนะครับเพราะล่าสุดนะผมเคยอธิบายเรื่องไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ทำนะทีก็คือไอ้รถคันนี้ ตอนนี้ผมก็เริ่มใช้มันบ่อยขึ้นนะครับ คือไอ้รถคันนี้มันจะทำให้รถของเราเนี่ยมันดูสวยขึ้นโดยที่ผมเคยตกแต่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่เคยตกแต่งด้วยวิธีนี้ครับดู อ่ะมา นี่ครับนะ คือถ้าผมตกแต่งนะ อันนี้ อันนี้ที่ผมตกแต่งได้นะ ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะ เนี่ย เนี่ยนะ คือคือไอเทมเนี้ยคือส่วนใหญ่นิยมใช้กันเป็นหลักนะแต่ผมนะครับจะไม่ใช้มันเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ใช้นะนะ ผมจะใช้อันนี้เป็นหลักเลยนะครับนี่ โดยนะครับก็มีข่าวดีมาอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือไอเทมนี้นะครับเลเวลก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ปล่อยไม่ให้เวลตกตั้งนานส่วนนี้ครับก็เวลขึ้นไปแล้วนะครับแต่เวลสองส่วนไอ้นี่เลยนะครับนะที่คนมีการใช้กันเยอะมากทอด damage ในส่วนใหญ่คือมันเอามาดูคือมันเอามารวมกันได้ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเอ่อมันหายไปไหนนะครับ คือบางทีนานๆทีก็จะไม่ค่อยเจอบ้างนะครับ มันก็คือไอ้ที่ปล่อยปลาออกจากปากได้แต่มันหายไปนะนะ เอ้ยนี่เจอละนี่เลยนะครับเลเวลสองแล้วเหมือนกัน แต่มันมีความสามารถอยู่อย่างหนึ่งที่ผมลืมอธิบายไปนะครับนะความสามารถนั่นก็คือนะครับ จะทำให้การยิงไปดีหนึ่งเนี่ยจะทำให้ล้อของศัตรูนะใช้ในการลื่น คือมันเป็นการลื่นนะครับ ในช่วงเวลาขนาดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะหายไป ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ มีประโยชน์ด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดยิงไม่โดนมันก็งันๆนะนะ นี่มาต่อกันเลย คือผมเนี่ยกำลังพัฒนาอาวุธตัวเองอยู่นะนะ นี่พัฒนาให้นี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เวลขึ้นไปแล้วนะก็เลยไม่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสนใจนิดหน่อยนะ อ่ะมาเลยนี่นะอาวุธที่ผมใช้นะนะ เรามาทดสอบความสามารถกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ทดสอบมันจะไร้ค่าไปนะนะ ไปลุย เลเวลสี่สิบแปด คือเนี่ยมันถูก buff หมดเลยนะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวมันถูก buff ทุกคนเลยนะครับ ที่เล่นเกมนี้ อ่ะมา นี่ครับทุกคน มันก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน ซึ่งถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนั่นแหละที่สร้างมานะครับ แต่มันก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นสอง อีกเรื่องนึงนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับคือ มันจะมีอยู่สองแบบนะ อันนี้นอกเหนือจากอื่นๆนะคือมันมีหลายแบบมากนะครับ ที่เขาหาตกแต่งกันนะ เลยรถคันนี้นะครับ จะมีอยู่สองแบบที่ผมเคยตกแต่งนะครับ มันก็คือเดี๋ยวผมให้ step แรกก่อนนะครับ step แรกนะครับ ก็จะเป็น step นี้ ที่สุดสาม step ที่เขาใช้กัน แล้วก็ step อุปกรณ์เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ คือเขาจะมีอันนี้แล้วก็อันนี้ ส่วนอันนี้ผมไม่ค่อยไม่ไม่ได้มีสีฟ้านะครับ มันก็เลยมีแค่นี้เดียว แต่ไม่เป็นไรผม up แล้วนะนะต่อไปก็คืออันนี้แล้วก็อันนี้ เนี่ยนะซึ่งความสามารถทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่เพิ่มเติมคือมันจะมีอาวุธบางอันที่ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว เช่นอันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูบางอย่างนะยิง เห็นไหมความสามารถคือมันจะดีกว่านะครับ แต่เพิ่มเติมคือไออาวุธที่ต้องยิงไปเนี่ยมันทำ damage ไม่พอนะนะ ก็คือโดนยิงจนตายอะไรเงี้ยอยากให้ไปลองกับตัวอื่นแล้วกันเนาะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้เสียงจะหายหรือเปล่านะเพราะว่า นานๆทีเสียงจะหายไป นี่แล้วนะ ไปกดอืม เดี๋ยวไปเว้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกมค้างเกมค้างอือหือนี่นะก็คือมันเป็นการทำ combo นั่นเอง อย่างที่สองนะครับก็คือ step การใช้ความเร็วนะครับคือ step เนี้ยความเร็วเนี่ยนิยมใช้กันเป็นหลักเลยนะ เนี่ยนะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนิยมความเร็วกันส่วนใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือวันนี้ คือผมก็เคยทำไปแล้วแหละแต่มันก็ไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะ อ่ะมา มันก็คืออย่างนี้นั่นเอง เห็นไหมล่ะ ผมบอกเลยว่าผมเคยลองทำแล้วแม่งโคตรเท่อะคันเนี้ยแต่ข้อเสียนะครับมันมีข้อเสียด้วยนะ damage เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยได้ up stat กับรถคันนี้นะครับ damage มันเลยค่อนข้างจะง่อยๆนะนะ เนี่ยนะ damage อาจจะง่อยๆนะครับแต่ก็คุ้มค่าหน่อยนะเพราะมันก็เท่ดีนะ โอเคเดี๋ยวผมให้ step นี้แค่นี้ไปก่อนนะครับที่เกียรติทำต่อ เราไปอย่างอื่นต่อดีกว่า ต่อไปนะครับก็คือเรื่องอาวุธนะครับคือเกมเนี้ยมันมีการปรับระดับบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปโดยผมน่าจะมาพัฒนาอาวุธนี้ก่อนเลยนะครับก็คือไอเนี่ย ผมยังไม่ได้คือก่อนที่เราจะไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยขอรีวิวอันนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะยังไม่ได้รีวิว นั่นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้รีวิวเนี่ยก็จะโวยวายตัวเองก็ไปทำใหม่ลีนึงมันน่าเบื่อนะ โดยอาวุธอันนี้นะครับจะใช้ประเมจจะใช้สายฟ้าเพียงแค่สิบเท่านั้น แต่จะใช้ไม่เยอะนะทุกคน อันนี้ผมให้โอกาสเฉยๆนะเอออันนี้ผมให้แค่เป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่โอกาสเออพูดอะไรเนี่ยทำไมผมนี่ชอบเพ้อเจ้อไปมั่ว บ้าแล้วผมเนี่ยแล้วก็นะครับมามาที่อันนี้นะครับคือผมเนี่ยอัพเลเวลสิบเอ็ดนะครับแม่งระเบิดคือแบบ คือมันคือสาม เอ่อสามหมื่นหกพันเลยนะครับ damage นี่แบบเวอร์วังอลังเวอร์เวอร์วังยันนอกโลกบ้าเกินไป อันนี้จะทำให้มันหิวเลือดด้วยนะครับจะได้ไม่ตายเนาะไป ส่วนล้อนะครับนะก็จะใช้เป็นล้อที่มีเลือดเยอะที่สุดในหมวดที่ผมเคยทำนะ นะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าเยอะที่สุดหรือเปล่านะครับในเกมนี้ เออนี่เลยนะครับเลือดที่เยอะที่สุดที่ผมเคยทำนี่ เรียบร้อยเรามาดูกันดีว่า damage มันจะเท่าไหร่กันเชียว ไปที่ นักต่อสู้ในตำนานคนเก่าที่แม่งเก่ามากๆนะครับทุยไม่ใช่ Time to Viet นะ ไปที่อันดับที่สี่สิบเก้านะครับคนนี้ไม่ชื่อว่า Time to Viet นะ หรือเปล่าวะ เออใช่ Time นี่แหละมันพูดจริงมันเป็นเรื่องจริงนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะทุกคนนะครับ อันนี้ไม่แน่นะครับมันไม่ใครไม่มีใครทำ damage กับผมแรงทุกคนมันเลยแพ้ เดี๋ยวผมหาคนที่คนที่เท่ๆมาทำ damage ดีกว่าอย่างเช่นคนที่มี rank สามสิบขึ้นไปนะนะ เห็นนะนี่ครับทุกคน มันก็คือมันฮิวนั่นแหละนะครับ แต่ข้อเสียคือมันฮิวช้าไปหน่อยนะ ทุกคนสังเกตที่รถผมดีๆนะนะมันฮิวจริง แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะมันเหมือนจะไม่ได้ฮิวนะครับ แต่มันฮิวนะ ให้สังเกตรูปพยาบาลนะครับ รูปรูปร่างคล้ายพยาบาลสีเขียวๆนะครับ เนี่ยนะ ให้สังเกตดีๆนะหน้านี้ อันนี้ให้สังเกตดีๆนะทุกคน เนี่ยนะมันฮิวจริงนะครับและสังเกตหลอดเลือดจากตรงนี้ด้วยนะนะ โอเค หมดหน้าที่แล้วแก ไปต่อ ไอเทมต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นไอเทมสองอันนี้แหละนะครับ เป็นไอเทมที่ผมนั้นจะเอามาใส่เหมือนกัน แต่ก็กลัวว่าจะมันจะมีบางอย่างผิดพลาดนะครับ เลยไม่ได้ใส่มาแต่จะใส่ แต่ผมนั้นจะไม่ใส่ง่ายหรอกครับทุกคน เรียบร้อย แต่ผมก็ต้องใส่อยู่ดีไหมเพื่อความเท่ โดยอาวุธอันนี้นี้นะครับมันสามารถใช้คอมโบกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่เก่ง ก็เลยไม่เกรงใจใครนะนะ นี่นะมันก็จะเป็นการบวกไอเทมเข้าไปในตัว แต่ที่ผมแนะนำที่สุดเลยก็คืออย่าหาทำก็พอนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์เลยต่อร่างกายเราก็จะเราจะทุยพูดอะไรไม่ออก โอเค เม็ดขี้ เม็ดพวกขี้ลม ถุย เรียบร้อย เรามาลองกันดีกว่า โดยความสามารถของพวกมันทั้งสองเนี่ยอยากจะโชว์ให้เสร็จคลิปนี้เลยนะครับ แต่ประเด็นคือข้อเสียของพวกมันทั้งสองเนี่ย คือมันมีหลอดเลือดนะครับ อ่ะ นี่ครับนะ นี่ครับ มันก็คือการพุ่งอาวุธไปในตัวเลยครับทุกคน นี่นะ นี่ครับนะ เห็นไหม ทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้นะ มันทำงานเหมือนกันเลย คือเมื่อกี้เนี่ย มันทำงานนะครับ แต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ทำงานนะ มันทำงาน แต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น แต่ผมเห็นนะนะว่ามันเป็นยังไง อ่ะ นี่นะ ความสามารถก็จะประมาณนี้ มันก็คือพยายามจะกัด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 ทำงานนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ตายง่ายนะแค่นั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราอัพ ถ้าเกิดเราอัพเลือดแค่นี้มันก็ตายง่ายอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใครเนี่ยได้เท่านี้แล้วแนะนำว่าให้อัพเลยนะนะ อันนี้ผมดูดันไม่เกรงใจใครถุยจะพูดฟอร์เรนเจอร์นี่ไม่เอา นี่นะ ก็คือมันจะเข้ามาชาร์จแป๊บนึงนะครับ ก่อนจะใช้อันตีหลักนะครับ ก็คือนี้เลยนะครับนะ จบละ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีแค่คลิปนี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีหน้าที่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นอีก นอกเหนือจาก เอ่อ การเล่นเกมนี้นะก็คือไปหาเด็ก ไปหา ไปหาจิ้มข่าวนะนะ ไปหาจิ้มข่าว ทุย พูดอะไรของกูเนี่ย ผมวันนี้ก็พูดภาษาอื่นไม่ได้นอกจากภาษาไทย ผมจะไปกินข้าวนะนะ โอเคไว้เจอกันบายบายบายบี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 ป้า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 พูดอะไรนะ ละ โชคดี